ราชกิจจานุเบกษายังเผยแพร่คำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่ 9/2564 เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูงรวม 77 จังหวัดตามข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 พร้อมทั้งกำหนดให้ผู้กำกับการปฏิบัติงานหัวหน้าผู้รับผิดชอบและพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติการให้เป็นไปตามข้อกำหนดสำหรับเขตพื้นที่ดังกล่าวตามบัญชีแนบท้ายนี้สำหรับบัญชีรายชื่อจังหวัดที่กำหนดระดับของพื้นที่สถานการณ์เพื่อการบังคับใช้มาตรการควบคุมแบบบูรณาการแนบท้ายคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่ 9/2564 ลงวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 กำหนดไว้ดังนี้ 1 กรุงเทพมหานคร 2 จังหวัดนครปฐม 3 จังหวัดนราธิวาส 4 จังหวัดนนทบุรี 5 จังหวัดปทุมธานี 6 จังหวัดปัตตานี 7 จังหวัดยะลา 8 จังหวัดสมุทรปราการ 9 จังหวัดสมุทรสาคร 10 จังหวัดสงขลา 1 จังหวัดกระบี่ 2 จังหวัดกาญจนบุรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทรา 4 จังหวัดชลบุรี 5 จังหวัดชัยนาท 6 จังหวัดตาก 7 จังหวัดนครนายก 8 จังหวัดนครราชสีมา 9 จังหวัดนครศรีธรรมราช 10 จังหวัดนครสวรรค์ 11 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 12 จังหวัดปราจีนบุรี 13 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 14 จังหวัดเพชรบุรี 15 จังหวัดระนอง 16 จังหวัดระยอง 17 จังหวัดราชบุรี 18 จังหวัดลพบุรี 19 จังหวัดสมุทรสงคราม 20 จังหวัดสระบุรี 21 จังหวัดสิงห์บุรี 22 จังหวัดสุพรรณบุรี 23 จังหวัดอ่างทอง 24 จังหวัดอุทัยธานี 1 จังหวัดกาฬสินธุ์ 2 จังหวัดกำแพงเพชร 3 จังหวัดขอนแก่น 4 จังหวัดจันทบุรี 5 จังหวัดชัยภูมิ 6 จังหวัดชุมพร 7 จังหวัดตรัง 8 จังหวัดตราด 9 จังหวัดบุรีรัมย์ 10 จังหวัดพัทลุง 11 จังหวัดพิจิตร 12 จังหวัดพิษณุโลก 13 จังหวัดเพชรบูรณ์ 14 จังหวัดมหาสารคาม 15 จังหวัดร้อยเอ็ด 16 จังหวัดเลย 17 จังหวัดศรีสะเกษ 18 จังหวัดสตูล 19 จังหวัดสระแก้ว 20 จังหวัดสุโขทัย 21 จังหวัดสุราษฎร์ธานี 22 จังหวัดสุรินทร์ 23 จังหวัดหนองบัวลำพู 24 จังหวัดอุดรธานี 25 จังหวัดอุบลราชธานี 1 จังหวัดเชียงราย 2 จังหวัดเชียงใหม่ 3 จังหวัดนครพนม 4 จังหวัดน่าน 5 จังหวัดบึงกาฬ 6 จังหวัดพะเยา 7 จังหวัดพังงา 8 จังหวัดแพร่ 9 จังหวัดภูเก็ต 10 จังหวัดมุกดาหาร 11 จังหวัดแม่ฮ่องสอน 12 จังหวัดยโสธร 13 จังหวัดลำปาง 14 จังหวัดลำพูน 15 จังหวัดสกลนคร 16 จังหวัดหนองคาย 17 จังหวัดอำนาจเจริญ 18 จังหวัดอุตรดิตถ์